สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Brookhaven นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำ challenge ปล้นบ้าน100หลังนะครับผมเป็นอะไรที่นานมากนะครับใช่ไหม ตอนนี้ผมก็เจอเซิร์ฟคนไทยสักทีนะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่น Brookhaven หลายรอบนี่เจอแต่คนอังกฤษไม่เจอคนไทยเลยนะครับ โอเคเราจะไปปล้นบ้านกันนะครับผม let's go ไปกันเหมือนว่า ตรงนี้ไม่มีบ้านสักหลังเลยนะ ตรงนี้ก็อะไรวะเนี่ยงานวัดเหรอโว้โอเคเริ่มบ้านหลังแรกนะฮะผมจะปล้นหลังนี้นะครับผม โอเคมาตรงนี้แง่ตู้เซฟ แล้วก็ใช้บั๊กสุดโกง ไม่รู้มันใช่บั๊กไหมนะ นี่ไง แล้วเราก็ปล้นหลังแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเซิร์ฟนะ เหมือนมันไม่ค่อยมีบ้านเลย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับผม โอเคผู้ชมผมทำการเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับผม ผมจะไปปล้นหลังนู้นนะครับผม ไป ปล้นนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่ไม่รู้ หาไม่เจอนะหรือเปล่า เจอคนอยู่ในบ้าน ใช้วิธีอ้อม ตู้เซฟมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการใช้บันไดขึ้นนะ ผมว่ามันไม่โองั้นผมก็ใช้แผนขึ้นไปบนหิน ตรงนี้นี่ แล้วก็ทำการ นี่เข้าไปแล้ว โอเค แล้วก็ระเบิด เกือบไม่รอด โอเคหลังที่สองแล้วนะบ้านนี้นะครับ โอเค ระเบิด ได้แล้วนะครับ บ้านหลังที่3แล้วโอเคต่อไปบ้านหลังนี้นะครับ โอ้มีเจ้าของบ้านด้วยเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าเป็นสองคนนะครับ ระเบิด รีบรีบรีบเอาสวยแล้วเกือบไปนะ เราจะไปดูเจ้าของบ้านนะ ตอนนี้มันก็อยู่ตรงนี้ แล้วมันก็กำลังวิ่งมาขึ้นบ้าน ใช่ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่มั้งมันเออแล้ว โอเคต่อไปปล้นหลังนี้นะครับ โอเคได้มาแล้ว หลังที่5แล้วนะครับผมเอ็ดตบมือตบมือหน่อย โอเคหลังนี้ต่อนะครับผมไป นี่ใครเนี่ยน่ารัก คนไทยเหรอ เซิร์ฟไทยแหละ ช่วงนี้เหมือนคนไทยไม่ค่อยได้เล่น Brookhaven นะหรือเปล่าไม่รู้อะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่น Brookhaven มันมีแต่คนอังกฤษไม่ค่อยเจอคนไทย โอเค ก็รับเบิร์ด โอเค รีบรีบรีบ โอเค เรียบร้อยหลังที่6ใครเนี่ย อ๋อกล่องกระสุน นึกว่านักเก็ตไก่ที่เป็นมีมอยู่ช่วงนี้ โอเคบ้านหลังนี้นะ เห็นตู้เซฟชัดเจนเลย แต่ไม่รู้มีใครอยู่ไหม โอ้อยู่กัน 3-4 คนเลยนะครับพี่น้อง เอองานยากแล้วทีนี้ ผม หาวิธี เหมือนเป็นเพื่อนบ้านนะเนี่ยดูทรงใช่ไหม ระเบิด โอเค มันผมโรคจิตแอบดูผู้หญิงเนี่ยโอ้โห เอ้ย เอ้ย อ๋อรู้แล้ว จีเนียจังวะ บ้านนี้โคตรใช้ได้เลยผู้ชมกระจกสามารถหันกล้องทะลุได้แล้ว ต้นแบบล่องหนโคตรจีเนียสโอเคต่อไปบ้านหลังนี้นะครับผมอะไรเต็มไปหมดเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเบคอนมันแต่งเป็นตุ๊ดเลย เซฟ บ้านฉันเอา ระเบิด โอเค เอา ออกไม่ได้ โดนไหมเนี่ย เอา โอ้ยเกือบออกไม่ได้ แล้วก็ เข้าไป โอ้ โห โอเค จีเนียสมากเลยรอบนี้ เออ ว่าจะได้เว้ย ระเบิด เจ้าของบ้านไม่อยู่ เหมือนเป็นร้านเกมมันเนี่ย เกือบไม่ทัน เอาออกเดี๋ยวมัน โอ้ยเกือบไม่รอดกว่าจะได้ นานโคตรเลย เฮ้ย เนี่ยครับความพยายามอยู่ที่นี่ อะไรวะ โอเค ระเบิดหลัง เอ้ยไม่ใช่10 12ถูกแล้ว โอเคเราไปบ้านหลังอื่นกันนะครับผม โอ้ยลำบากนะทีนี้ มัน อุตส่าห์ซื้อคอมมาแพงๆเสียวตกว่ะคอมก็ลอยได้ทีนี้ มาส่งของจ้าเอ้ยโทรตอน บ้านหลังนี้ ไม่รู้โอ้โห แล้วก็ไม่มีบ้านเอ้ยนี่ ตรงนี้เหมือนผมเคยเห็นนะ จอดทิ้งไว้ตรงนี้แหละใครจะมาเล่นก็เล่น ไม่สน โอเค ปลอมตัวเป็นโจร500โอเค เงียบเงียบ โอเคมันไม่ได้ล็อก แต่ผมดันไม่ไหว เออ ลง ตรงนี้ก็เนียนอยู่นะ อุ้ยโอ้ วันนี้เนียนไม่ชม น่าจะมีห้องลับ ไม่สนนะเข้าไปเลย โอ้ เนี่ยบอกว่า มันผมต้องใช้ตัวละครใหญ่กว่านี้นะ เฮ้ยไม่ได้ผลอีกมั้ง เฮ้ยมัน เอ้า โอเคหลังนี้นะครับมันไม่ได้ซ้ำนะผู้ชม หลังนี้ไม่ได้ซ้ำหรอกเพราะว่าผมเปลี่ยนเซิร์ฟไปแล้ว ไหนบ้านมันเต็มแล้ว เปลี่ยนเซิร์ฟ มันน่าจะไม่ซ้ำนะเพราะผมเปลี่ยนเซิร์ฟ โอ้แต่ละคนก็หาทำเกินเอาของตกแต่งไว้ บนรถ ผมก็ด้วยเนี่ย โอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนเซิร์ฟอีกแล้วเพราะว่า คนไม่ค่อยมีบ้านนะ <laughs> คนมันยากจนมั้ง ตอนนี้บ้านหลังที่13แล้วนะครับมั้งนะ ก็จะไม่ได้เหมือนกัน ไม่สนอะปล้นก็แล้วกัน เออ ช่างมันผมไม่ได้กำหนดอะไรนี่ แล้วมันไม่ค่อยมีบ้านมันกวน ผมอยู่ โอเคผู้ชมผมไปปล้นมาสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้ถึง 30 แล้วนะครับผม โอ้ยกินเวลาไปเกือบครึ่งนาทีเลยนะหรือเปล่าเนี่ย พอเล่นไปนี่โคตรนานแต่พอ ตัดต่อนี่ยังไม่ถึง10 นาทีเลยมั้งนั่นเนี่ย โอ้โห ตอนนี้แบบ บ้านแต่ละคนรวย สนปล้นเลยก็แล้วกัน ทำใจ ไปละ ไม่สนอะไรแล้วตอนนี้ มันไม่เห็นผมอยู่ด้านหน้า ไม่ใช่เฮลิคอปแล้ว หนีไปเลย รู้ปฏิกิริยา <coughs> เออไปเลย เอาออก ออกไม่ได้ออก ออกโอเคตอนนี้ 43 แล้วเฮ้ยเหนื่อย easy อ้าว เอออยู่นี่ ผู้ชม ตอนนี้ผมปล้นไป 73 หลังแล้วนะครับผม โอ้ย จะเป็นบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวไซผมไปขับ ไปปล้น ไม่แล้ว พังแล้ว แล้วผู้ชมดู โอ้โห บ้านผมเต็มไปด้วยเงิน ไม่จำกัด โอ้โหไม่ไหวเลยนอนขอนอนพักดีกว่า ปิดไฟ เออ โอ้ โห เออ โอ้ โอ้ ตื่นมาแล้ว ไปปล้นต่อดีกว่า เอ้ย เงินหายไปไหน ตาฝาดหรือเปล่า ขยี้แป๊บ ขยี้แป๊บ เฮ้ย เงินหายไปจริง เฮ้ย เงินหาย ของหายหมดเลย โจรปล้นปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอา โอ้ มอเตอร์ไซค์ผมหาย เอา แสดงว่า ไอ้ที่เงินเป็นทางแบบนี้ แสดงว่าไปตรงนู้นสินะ ได้เวลาไปปล้นอีก ขอบคุณมากเลยเบคอนที่ไม่ได้ล็อกประตู โอเค 100 แล้ว เย้ 100 แล้ว โอ้ กว่าจะได้ 100 แล้ว โอ้ แล้วเจ้าของบ้านมาด้วย หลังสุดท้าย หลังที่ 100 โอ้ย กว่าจะได้นี่ บอกเลยว่าโคตรนานเลยผู้ชม ดูนะ บอกเลยว่าโคตรนาน ตอนนี้บ้านผมรวยแล้ว โอ้ย เต็มไปด้วยกองเงินมหาศาลนะฮะ โอ้ย กว่าจะได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วย โอ้ย โคตรนานเลยผู้ชม